อือฮึ จะพูดอะไรหน่อยไหม
พี่มันไม่อยู่ความสงบ
ได้ ดูท่าทางจะวอกแวกไปหน่อยนะ
พี่มันต้องดูเขาครับ ตอนนี้ เรามาอยู่ที่ Botanic Garden ครับ อันนี้พูดเสียงดังไม่ได้ เพราะว่าท่านปรมาจารย์ตักหมอกำลังออกกำลังกายอยู่นะครับ อันนี้เป็นสวนหย่อมแห่งใหม่ของคน Singapore ครับ เพิ่งสร้างเสร็จเปิดมาได้2 สัปดาห์แล้วครับ บรรยากาศรอบๆครับก็ ธรรมชาติธรรมชาติครับ เห็นไหมครับ ถ้าใครสนใจรำมวยไทเก๊ก ก็มาที่ Botanic Garden ได้ครับ จบการรายงาน